น่าผิดหวัง น่าผิดหวังจริงๆ น่าผิดหวังจริงๆ เป็นทหารหารเนี่ย มีหน้าที่รับใช้ชาติไม่ใช่ไปชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่องเขา
ขออนุญาตครับผม
ผมจะพูดไม่จบ ผมอยากจะถามคุณว่า ตาผมเนี่ย ไปทำอะไร
ไปลบครับ
ไปทำตาสองชั้น หมอก็จะทำให้สองข้าง คราวนี้ผมหยุดราชการไม่ได้ไงก็เลยทำตาสองชั้นแค่ข้างขวาก่อน ที่หน้าหมอนัดอีกข้างหนึ่ง พอข้างนี้ทำย้ายมาปิดข้างนี้จบไหมจบ หูผมนี่ คุณรู้ไหมหูผมเนี่ยทุกวันนี้เป็นยังไงทำไมล่ะ ทำไมผมถึงต้องพูดเสียงดัง พูดไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้ว ผมอยากจะถามคุณว่า หูผมเนี่ยไปทำอะไรมา
ทำหูสองชั้นมาครับ
หูนี่ไม่ใช่อาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์มันสามชั้นครึ่งครับผม
อาคารพาณิชย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จไง สองชั้นไหม ผมจะบอกคุณให้ ที่ขาของผมเนี่ย คุณรู้ไหม มันมีอะไร มันมีเหล็กเส้นดำอยู่ หนาขนาดนี้ ตอนนี้เราไม่เท่าไรหรอก แต่ยามหน้าหนาวธันวามกรากุมภา ลมหนาวโชยมาเนี่ยมันสะท้านไปถึงกระดูก ผมอยากจะบอกพวกคุณให้ว่า ทุกคนน่ะ มีอดีตกันทั้งนั้น จ่า มีจ่าคนเดียวเท่านั้น ไม่เคยล้อเลียนผมด้อยของผมเลย อืม ผมรู้นะว่าลับหลังผมเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยล้อเลียนผมเป็นประจำ ผมไม่ได้โง่หรอก ก็มีจ่าขมเท่านั้นแหละที่มีวินัย อันนี้ผมยอมรับ
ครับเอ่อคือเอ่อ
จ่ามานี่ดิ
เอ่อไม่ไม่ ไม่เป็นไรหรอกครับผม
อืม จ่ามาเถอะผมไม่ทำอะไรจ่าหรอกนะ เพราะว่าจ่าเนี่ยไม่เคยล้อเลียนผมไง
เอ่อ เอ่อเอ่อคือเอ่อ
ผมบอกให้มาดิ
เอ่อคือเรื่องมันเป็น
ผมไม่อยากรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนเท่านั้นเอง
เอ่อ
เป็นทหาร มันต้องอดทน อดกลั้น ใครใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน
ผมครับ ผมเป็นคนเริ่มต้นก่อนครับผม
อืม จ่าเป็นหัวหน้าเขาแท้ๆทำไมจ่าไม่ดูแล
ผมผิดเองครับผมที่ไม่รู้จักอดทนอดกลั้นไม่รู้จักรักษาระเบียบวินัยของทหารครับผม
เด้ งั้นจ่าก็ไปติดคุกแทนลูกน้องของจ่าก็แล้วกัน
ทราบครับผม